ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะผมก็สวัสดีเช้าของวันจันทร์นะทุกคนก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าในส่วนของทุกวันจันทร์นะครับจะมีสิ่งที่เข้ามาใหม่เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนักเตะต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะทุกคนก็วันนี้นะครับเป็นวันจันทร์ทุกคนก็เพิ่มเข้ามาเช่นกันนั่นเองนะครับก็มาดูนะครับว่าในวันนี้ทุกคนจะมีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างในส่วนของเช้าวันจันทร์ของซีซั่นสามนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแพ็คนักเตะนะครับผมแล้วก็อีเวนต์การแจกฟรีต่างๆก็มีอะไรกันบ้างเรามารับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนขออนุญาตหน่อยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับแล้วก็ขอฝากอีกเช่นเคยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับคอมเมนต์ในมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์ แอดนี้ได้เลย โอเคนะทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือจะทำการอัปเดตข่าวสารในส่วนของเช้าวันจันทร์วันนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็ ในส่วนของสิ่งแรกที่ต้องเจอคือในส่วนของล็อกอินโบนัสนะทุกคนนี้ก็ย้ำให้ทุกวันอยู่แล้วนี่นะครับก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับทุกคนเมื่อเราล็อกอินนะครับก็ล็อกอินครบเจ็ดวันนะครับรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ eFootball Coin หรือว่า ห้าสิบ ทองนี่นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ Special Login Bonus ครับคนอันนี้ก็มีการแจกฟรีเปลี่ยนแปลงเป็นในส่วนของ Item Up Level นะทุกคนหรือว่า อี เอ็กซ์ พี Training Program นี่นะครับก็ล็อกอินทุกวันก็ได้รับทุกวันอยู่แล้วนี่นะครับสำหรับ Special Login Bonus และก็ Login Bonus นี่นะครับ มาดูในส่วนของสิ่งที่เข้ามาใหม่ในวันนี้กันบ้างนะคนก็นี่เลยนะครับเป็นแพ็คนักเตะแพ็คใหม่ทุกคนที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับก็เรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับว่ามีนักเตะคนไหนกันบ้างนะครับในส่วนของแพ็คนักเตะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับ ก็ในรูปหน้าปกตรงนี้นะคนเป็นรูปของซอนเฮืองมินนะครับผมแฮร์รี่เคนและก็คริสเตียนโรมิโรนี่นะครับ ก็เป็นแพ็คของท็อตแนมฮอตสเปอร์คนหรือว่า club selection ของท็อตแนมฮอตสเปอร์นี่นะครับก็มีมาทั้งหมดแปดคนเลยด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ในแปดคนนี้ทุกคนหรือว่านักเตะของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับมีใครกันบ้างในส่วนของแพ็คนี้นะทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าในภาพหน้าปกนี้ทุกคนนำทัพโดยซอนเฮืองมินนะครับแฮร์รี่เคนทุกคนเลยก็คริสเตียนโรมิโรนี่นะครับ ส่วนรายละเอียดของแพ็คนี้ก็คือมีมาทั้งหมดแปดคนตามนี้เลยนะครับไล่เรียงให้ดูอีกทีแล้วกันนะทุกคนนำทัพโดยแฮร์รี่เคนนะครับมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะคนเลยก็ซอนเฮืองมินมาตำแหน่งของปีกซ้ายนะครับต่อมาเป็นปีกขวาอย่าง ดูยานคลูเซฟกี้ทุกคนแล้วก็เซนเตอร์แบ็กอย่างคริสเตียนโรมิโรนะครับ คนต่อมาเป็นผู้รักษาประตูทุกคนหรือว่าตำแหน่งของ goalkeeper นะครับนั่นก็คือฮูโกยอริสนี่นะครับทุกคนแล้วก็เป็นกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นั่นก็คือเบนทาโกนี่นะครับ และต่อมากองกลางอีกหนึ่งคนก็คือฮอยเบิร์กครับทุกคนปิดท้ายด้วยกองกลางตัวรับอย่างบิสซูมานี่นะครับก็มีมาทั้งหมดแปดคนตามนี้เลยนะครับก็สำหรับแพ็คนี้ทุกคนเปิดได้ทั้งหมดสามครั้งด้วยกันนะทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ก็ถ้าเลือกได้นะคนผมขอเลือกเป็นแฮร์รี่เคนนะทุกคนซอนเฮงมินและก็ อีกคนหนึ่งใครก็ได้ทุกคนก็ทุกคนอยากได้ใครบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ก็ซอนเฮอร์มินในส่วนของเวอร์ชันนี้นะครับอาจจะตันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อย คนอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับว่ามันตันสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าในส่วนของภาพหน้าปกนะครับมันบอกว่าอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ไม่รวม boost นะทุกคนก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าเมื่อ boost แล้วจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยนี่นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำการสอนอัพค่าพลังแล้วก็ บอกแนวทางถึงการอัพค่าพลังให้โหดที่สุดแล้วกันนะครับโอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็คที่เข้ามาใหม่ในวันนี้ก็คือแพ็คของ Tottenham Hotspur นั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของอีเวนต์กันบ้างทุกคนสำหรับอีเวนต์ก็มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มเข้ามาใหม่หนึ่งอีเวนต์ด้วยกันนะครับสำหรับอีเวนต์การแจกฟรีนะทุกคน ก็นี่เลยนะครับเป็นอีเวนต์ของ ทัวร์อีเวนต์ของ J League นะทุกคนหรือว่า ทัวร์อีเวนต์ของลีกญี่ปุ่นหรือ Japan นั่นเองนะครับผมก็เป็นหนึ่งอีเวนต์ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับ ก็เป็นอีเวนต์ที่ทำการเล่นกับบอททุกคนหรือว่าเล่นกับ eFootball เอ ไอ นี่นะครับผมก็ของรางวัลก็คือเป็นในส่วนของ จี พี นี่เองนะครับ ของรางวัลรวมทั้งหมดในอีเวนต์นี้ทุกคนเป็นการแจกฟรีทั้งหมด หกหมื่น จี พี เลยทุกคนก็เป็นแค่หนึ่งอีเวนต์ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นั่นเองนะครับสำหรับอีเวนต์การแจกฟรีทุกคนก็คือแจก จี พี นั่นเองนะผมก็ทั้งหมดเป็น หกหมื่น จี พี นะครับสำหรับอีเวนต์นี้ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของเพิ่มเติมก็คือในส่วนของรายละเอียดการ์ดไฮไลท์นะครับตอนนี้ก็สีภาพที่เราเห็นนี้นะทุกคน มันมีเข้ามาทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซีซั่น เอ็ม วี พี นะทุกคน Club Icon นะครับต่อมาเป็น Derby Day คนผมก็ทำการอัปเดตไปคร่าวๆแล้วนะครับแล้วก็แพ็คล่าสุดคือ Club Selection ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นี่นะครับโอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คือเข้ามาหนึ่งอีเวนต์แล้วก็หนึ่งแพ็คนักเตะนี่นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำการสอนอัพค่าพลังให้โหดที่สุดแล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ InBack เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมาและสนุกไปกับ ไลน์ แอดนี้ได้เลย